ครับสวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่หมายธรรมชาติหมายเนื้อครับนะฮะจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้ก็จะมาตกสปิวนะฮะ ตกสปิวตกตรงนี้นะฮะเป็นสปิว ครับ ก็เป็นหมายธรรมชาติหมายหนึ่งอยู่จังหวัดนครปฐมอำเภอบางเลนนะครับก็เป็นคลองน้ำค่อนข้างเชี่ยวนะครับน้ำก็ไหลแรงพอสมควรนะฮะ หมายโดยรวมก็เป็นประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมก็จะนั่งตก ประมาณนี้นะครับ จะตกอยู่ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็หกโมงกว่าๆแล้วประมาณหกโมงครึ่ง พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับผม ก็เดี๋ยวไปติดตามชมครับวันนี้ จะมีอะไรตื่นเต้นหรือเปล่านะครับผม เอาแล้วครับอยู่แล้วครับ โอ้ ตัวเล็กครับ เอาเก็บไว้ก่อนเป็นปลาหมาน ปลามังน้อย ผมตอนนี้ผมก็ได้ย้ายหมายเป็นฝั่งตรงข้ามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมฝั่งปกติผมจะตกอยู่ฝั่งนู้นครับเมื่อเช้าผมจะตกอยู่ฝั่งตรงนู้นใต้ต้นไม้ฝั่งนั้นนะฮะนะฮะพอดีรถมันจะวิ่งค่อนข้างเร็วแล้วแล้วมันวิ่งเร็วมากและวิ่งแรงมากผมก็ เสียวเหมือนกันก็เลยตัดสินใจข้ามมาฝั่งนี้ดีกว่านะฮะฝั่งตรงข้ามนี้ก็โอเคครับร่มร่มดีมันจะเป็นประมาณ ใต้ต้นไทรนะครับ ใต้ต้นไทรนะฮะ จอดรถไปตรงนั้น ก็ มาถึงผมก็ มันมันเห็นปุ๊บผมก็ไม่ไม่ค่อยสบายใจเลยอ่ะเนี่ยเจอแบบเนี้ยเนี่ย เต็มไปหมดเลยเนี่ยเขามาตกปลากันแล้วเขาก็ทิ้งแบบ ทิ้งเต็มไปหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวตอนกลับผมคงต้องเก็บไปให้หมดนี่ผมถุงเนี่ยผมเตรียมไว้ละ เตรียมถุงไว้แล้วผมจะเก็บไว้ให้หมดเลย มันจริงๆแล้วผมว่าหมายดีๆอย่างนี้ไม่น่าจะ ไม่น่าจะทำให้มันรกอะไรขนาดนี้นะผมว่านะจริงๆแล้วนะคือหมายดีๆมันก็มันก็หายากขึ้นทุกวันทุกวันแล้วก็ ถูกปิดไปก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่า เพื่อนๆนักตกปลาบางท่านนะครับเขาก็ ไม่ตระหนักถึงความสะอาดหรือว่า ไม่ตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมอะไรประมาณนี้ คือนำมาใช้ได้แต่เอาไม่กลับไปไม่ได้ผมก็ไม่เข้าใจนะฮะเอามาทานได้เอามากินได้แล้วก็เอากลับไปไม่ได้ เดี๋ยวผมก็คงต้องเก็บนะฮะผมที่แรกเลยตั้งใจว่าจะตกเป็นสปิวนะ ด้วยอุปสรรคหลายอย่างมันตรงนั้นมันตกไม่ได้เลยผมก็เลยย้ายข้ามมาฝั่งนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นเอ่อชิงหลิวนะฮะระยะ สามจุดหก นะครับตกเป็นไม้ตายนะฮะไม้ตายขอเดียวนะฮะสายเมนแปดปอนด์สายหน้าหกปอนด์นะครับผมเอ่อใช้ ปั้นติ้งนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าข้ามฝั่งมามันจะดีกว่าฝั่งนั้นไหมแต่จริงๆฝั่งนั้นก็ได้หลายตัวเหมือนกันนะได้แค่ห้าหกตัวเหมือนกันแหละแต่ว่า มันน่ากลัวมันอยู่ริมถนนพอดีเลยรถมันวิ่งเร็วมากแล้วมันใช้ความเร็วมากผมก็เสียวมันจะวิ่งมาหาเราหรือเปล่าก็เลยข้ามมาฝั่งนี้ดีกว่าโอเคครับเดี๋ยวไปดูฝั่งฝั่งนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเดี๋ยวไปดูนะฮะว่าฝั่งเนี้ยมันจะกินดีกว่าฝั่งนั้นไหมเดี๋ยวไปดูกันครับผม มาแล้วครับกำลังไฟสวยๆครับ ยิงอย่างกับปลาใหญ่ ปลาหมอโคครับผม ปลาหมอโคครับ ขึ้นพวดเลยครับโอ้หางแดง
ตะเพียนหางแดงครับผม
หางข้างละมือ กำมังน้อย โอ้ยกำมังครับผม ดึงไปเลย โอ้โห ไม่อยู่ น่าได้ตัวเป๋ง ตะเพียนไซส์ใหญ่ๆยังไม่เจอ มีสกไซส์ใหญ่ๆยังไม่เจอ โอ้ยตัวเล็ก อ๋อปลาหมอโค หมอโคครับผม ปลาหมอโค ย่างอะไร กดกดแล้วครับกดกด ฝาเลยวะโหยเมา ตัวนิดเดียวดึงซะ ประมาณครับ ไซส์พอได้ กินห่างตัวมากเลย ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ ปลาที่ได้วันนี้ส่วนใหญ่เป็นปลากระมังนะครับปลากระมังปลาสร้อยนกเขาไซส์ก็ไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็พวกปลาหางแดงนะฮะวันนี้ไม่มีปลาไซส์ให้ น้าๆได้รับชมสักเท่าไหร่นะฮะวันนี้ไม่มีปลาไซส์ให้น้าๆได้รับชมนะครับโอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ก็คงต้องเดินทางกลับก่อนนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอฝากช่องด้วยนะครับ วงวลิต Channel นะครับผมวงวลิต Channel นะครับนะฮะชอบไม่ชอบยังไงก็ติชมมาใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับว่าผลงานวันนี้ได้อะไรมาบ้างได้แค่ไหนนะฮะได้ปลาขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวไปดูผลงานวันนี้นะครับจะได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูนะครับผม ครับผม ผลงานวันนี้นะฮะก็ได้เยอะพอสมควรครับผม ประมาณนี้ฮะ ส่วนใหญ่ก็เป็นปลา ตะเพียน ปลาตะเพียนนะฮะส่วนใหญ่ก็เป็นปลาตะเพียนนะครับเป็นสร้อยนกเขา นะฮะเป็นพวกหางแดงครับผม ก็เดี๋ยวผมจะคัดเอาแต่ตัวใหญ่ๆไปนะครับผมจะปล่อยตัวเล็กไปเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะโอเคครับเดี๋ยวผมขอไปเก็บขยะก่อน แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งครับผมหมายโดยรวมก็เป็นประมาณนี้ครับ ที่นี่เขาเรียกคลองท่าสารนะครับคลองท่าสาร จังหวัดนครปฐมนะฮะผมก็ตกอยู่ประมาณนี้ใต้ต้นไทร ร่มรื่นดีครับร่มรื่นดี ก็ เดี๋ยวผมจะ เก็บขยะ ก่อนนะฮะ ดูสิฮะ เยอะแยะไปหมดเลย ครับผมฝาก นันฮะที่ชอบตกปลาด้วยนะครับ กรุณาช่วยเก็บ เก็บกันหน่อยฮะว่าหมายดีๆมันก็ไม่เหลือแล้วฮะเขาก็ปิดหมายหมดแล้ว ขยะทิ้งกันอย่างนี้ก็ คงจะไม่มีที่ตกอีกต่อไปครับผมโอเคครับผมโอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม ครับผมปลาที่ได้วันนี้นะครับก็เอามาเป็นบางส่วนนะฮะเอามาทอดนี่ครับ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม กับปลา กรอบๆโอเคครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สายลม